ได้หยังบ่
ตลาด
ตลาด
อีหยัง
ตลาดบ่ อืมตลาดนี้ขายเท่าไหร่
ที่เจ็ดพัน
ตัวหนึงหัน ตัวหนึงหันเจ้าของฟาร์มมาอยู่ดงมาขายแล้วมาคุ้มเอาแล้วเอาไป
ซอยลูกในดู
เออ
ซื้อหลายแล้วได้อาหาร
หั่นน่ะ เอาน้ำหา
เอาลูกอ่ะ
ซื้อแบ้
สิไป
อ่ะมานี่
ไปเลี้ยง
โลนึงนะแม่เอ้ย
มานี่ไปวงพวกเพิ่น ลูกหมาลูกหมา
โลเท่าไหร่
โลห้าสิบไปลูกสี่กลับนะอย่ากลับ
มาไว้
บ่แม่นเก่า
ละ
อ่ะทุกคนสบายดีทุกคนจ้าเนาะตอนนี้ก็กำลังสิกลับเนาะแต่ว่ามาเห็นตลาดเนาะแต่ก็สิพาทุกคนแวะเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
นะแต่ว่านี่เจ้า
อันนี้เขาจะเอิ้นตลาดอีหยังนะ
เอากัน ตลาด แม่นแล้วแม่นแล้ว
ตลาดอีหยังเกาะ
ตลาดห้วยดินกอก
ห้วยดินกอบ
เออ ตลาดใหม่
อ๋อตลาดใหม่เนาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามีเพิ่นขายหยังแหน่ ว้าดคือว่าโตใหญ่แท้ ตายแล้วบ่นี่
ยัง
ป้าคือมาเยอะแท้
เออเอียนบานนะ
อู้ยคุณเอาลูก
ฮะ
อ๋อขอเบิ่งหน่อยเด้อ
บ่ได้มานะมาเสร็จ
บ่ให้มานำ
เราเว้าเป็นตะเพงนะเราเว้าเป็นตาตลกตลกนะ
อืมซบแบะๆว่าเป็นๆดอก
เออ มาซื้อเสื้อไอ้หรือปลาข้อนานี่นะ อันนี้แมงอันอีเหนียวสามห้าสองห้า
เออเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งก่อน
เออซื้อเสื้อไอ้เด้อ
โดย งั้นเดี๋ยวเลาะเบิ่งเนาะว่ามีหยังขายแห
มันยังบอกไอ้
อ่ะหนูกุกหนูนะ
น่เนาะ
เอานี่ตัดตัด
โอ
แม่ห้นูใหญ่นะ
ป๊าด ใหญ่อีหลี
ไว้หลี ไว้หลีบ่ได้เด้อ
เลี้ยงเอาตัว
หนูมาแต่นาว่า มาแต่นาว่าบ่ไหนเนี่ยนี่นะ
ดาราลาวได้นะ
เออเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงเอาเบิดแล้วติ
บ่หนูธรรมชาติ
ขายจั่งใดหนู
ตัวใหญ่นี่ตัวเจ็ดสิบ
โอ้ตัวเจ็ดสิบ
ไว้หลีบ่ได้นะ
กินยังบ่เป็นเทื่อเว้ย เอาขอบใจขอบใจ
บ่ถือกับเจ้ามือกับเจ้าซื้อขึ้นไปวัดนี่เพิ่นซื้อไปนี่
ก็นาได้เรา
วัดภูเขาควายนะ
นะ
โดย
นี่บักแพ้บักแตง
ข้าวบ่มีนะไง
ที่แม่
พวกข่าน่ะขายเป็นต้นสิเลยเดะ
คุณเจ้าขายเบิดแล้วเอาไปขาย
เหลืองโลอะไรก่อน
สามโลสาม
เจ็ดพัน เดี๋ยวไล่แค่สามหมื่นสามนะ
หือ
ได้หลายเติบโต
เลาะเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเลาะเบิ่งซื้อหยังแหน่บ่รู้เนาะ ใส่แบ้
นี่ในซองตรงนี้น่ะ
โอเค เห็นหลานว่ามีแบ้บ่แถวนี้ บ่เห็น ไปไสละแบ้ตัวแบ้
เบ้ตัวมิกกี้นี่มะมันหนีแล้ว
เออ
ไปนำเจ้าของ
ไปไสละแบ้
อยากกินนมมันก็มาหมุนตักเลยแหละ
แม่นบ่แบ้ผู้ใด เออ
ไปเฮือนนี่มันบ่ได้กินนมบ่ได้กินข้าวอัดประตูกินข้าวปลามันก็บ่ได้ไปเคาะประตูก็คอกอยู่นั่นแหละ
เอาฝากสองบาทไปเป็นสิบ
มันไปไสละมันไปไสละ <laughs> ติดคนเนาะ ปะไว้ก่อนได้บ่เดี๋ยวเราย่างเลาะไปก่อน
โอ้ยไปรอทางไหน
ฝากไว้ก่อนนี่เด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
ไปไปกับข้อยก่อน
นี่เอาขึ้นรถไว้ก่อน
โอ้ยอย่าฟ้าวแล้วค่อยมาเก็บ
แล้วเอาขึ้นซอย
ที่มันดื้อปะแหล่นี่
อ่ะนี่เดี๋ยวย่างไปหาน้องจะเหี่ยว
อ๋ออันนี้ก็หอยเนื้อบักใหญ่เลยเนาะส่วนหลายก็จะมีหอยเนาะแต่ละร้านนี่รู้สึกว่าอยากมีหอยทุกๆร้านเลย
โอ้นึก ผักกะเดา ผักกะเดา
อันนี้มีหยังนี่ป้าแหล่
หมากแค
มัดแค
หมากแค
เออได้ไปเผา
ขายจั่งใดบักแค
ไปเผาแล้วก็
มัดสิบพันสามมัด
โอ้มาละสิบ
บ่กินบ่
บ่บ่มันไปเผามันยาก <laughs>
เนาะ
เหรอ
แม่น
เอาหนูบ่หนูไปปิ้งว่า
ฮะ มัดละสิบเอาวะ
แต่เออ ตอนแรกว่าสิโทรหาแล้วแล้วแล้วตอนนี้แหละ
สามมัดสาวห้ากับได้สาว
แม่ตู้
สามารถสาม
พอดีกิน
ตู้ว่าบ่ว่าซั้นเอาใจยากหน่อยหนึ่งได้แม่ตู้ก็ได้ส่วนหลายอยู่นี่ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะทุกคนเนาะมีปลา มีหนู มีผัก มี everything เนาะทุกคนเนาะเห็นเห็นนำกัน
ได้อย่างบ่
โอ้ปลาลาด
ตลาดเด้อ
ขายอิหยังปลาลาดบ่อืมปลาลาดนี่ขายเท่าใด
ที่เจ็ดพันตัวจริงนี่งามกว่าในแล้วอีกเนาะ
ขีดเจ็ดพัน โลเจ็ดสิบเอ้ยขอบใจ
ตัวจริงงามกว่าในโทรทัศน์อีก
โอ๊ยย่องอีกแล้ว
<laughs> งามแท้ตัว
ใจหลายๆเนาะโอ๊ยแม่ค้าเพิ่นย่องเราทุกคนเอ้ย
<laughs> งามแท้เอาเครื่องซ่อนบ่ซ่อนซ่อยบ่
เนาะ อ๋ออันนี้เครื่องซ่อนบ่โอ๊ยมีกระปูน้อยนำ
แม่นเครื่องซ่อนมันนอกมันมีอันอย่างน้อยๆแน่ๆล่ะกุ้งก็มีดิ
อืม เออ กุ้งไข่พร้อมตัวนี้
กุ้งหวะ
แม่นบ่
ไล่ห้าสิบพันนำก็ได้ มันสิเบิดแล้ว
อืมโลเท่าใดหั้น
โลห้าสิบขีดละห้าพัน
โอ้นี่ต้องถามเจ้เลยป้าแหล่โลห้าสิบ
ไม่หยัง
กุ้ง
หาซื้อแล้วเด้
ซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้วห้าสิบการซื้ออยู่
พันเนาะเครื่องซ่อนจ้อยบ่สัตว์
ซื้ออยู่ตลาดกุดสำบาทแล้วเด้
อืมขอบใจอุ๊ยป้าแหล่อยากกินบักน้ำนม
ตัวตัวนี้จานนั้น
มันคือมันคือสีดำๆ
จานจานลูก
จานเท่าไหร่นี่บางน้ำนมนี่
สิบพัน
มันคืออันน่ะ
สองอันสิบห้า
ฮะสองอันสิบห้าว่ะมันสุกแล้วมันคือเขียวๆอยู่วะ
โดย แล้ว
วันนี้มันคือเป็นจังซี่
สองจานสิบห้า
เออ
เออ
อ้าวซะ
กินได้แม่นบ่
ใส่โคกให้เด้อ
กินได้แล้ว
โอ้ก็ให้ลาว
ใส่ถุงแหมป้าเขาใจดีเนาะเราเปย์เขาอีกแล้ว
ตัวสีขาวบ่มีเนาะสีขาวนะแซ่บ
บ่ยังบ่ทันมีสีขาว
ตัวแท้ก็มี
ได้ได้หน่อยเด้อ
โอ้ยย่างให้สุกก่อน
เอาเผ็ดได้ห้าพันป่าวะแม่
ซื้อซื้อนำผู้นั้นล่ะ
ย่างอีกย่างอีก โอ้ส่วนหลายจะเป็นเครื่องซ้อนเนาะนี่เนาะเห็นมีทุกร้านเลย อืมเครื่องซ้อนเนาะ
ไม่นี่ ไม่ไม่ได้งามเลย
ปลาแดกบ่กินบ่เครื่องซ้อน
เขียดน้อย
เออเฮามีเฮามีแนวกินแล้วเด้
โอ้ยหอยใหญ่หอยใหญ่ หอยหยังอันนี้หอยกินข้าว
ปัง
นา
หอยบ่
แตงถุงสิบพันให้บักหลายๆเลย
บักแตงถุงสิบบ่
แม่ล่ะ
อ๋อ
โอ้โหเครื่องซ่อนอ๋อ เออแม่
หน่อหยังอันนี้
โอ้ขม
อ๋ออันนี้จะเป็นหน่อขม เนาะก็จะมี หมดแล้วทุกคนเอ่ยเนาะก็จะประมาณนี้เนาะขายเครื่องขายของ โอ้
กับปู
หลายแฮง กระปูนี่ขายแนวใดนี่
โลสับ ปูนา
นะอันนี้นี่เป็นหอยหยัง
อันนี้หอยกินข้าว
อืมหอยกินข้าวหลายเนาะ ใจ เด้อ เลาะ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 ย่างกลับมาคืน
เอาโลนึงลูกมันได้จากไหนกัน
โลเท่าใดมันเผา
โลห้าพัน เรือขั้นตอนเราได้สี่พันจาก
โอ้เครื่องซ่อนช่วยได้หวะ
ได้อย่างบ่เอาอย่างซอยได้ดูหั่นน่ะ
เออเพื่อสิฮอดเรือน <laughs> เนาะประชาชนอยู่นี่ส่วนหลายเพิ่นก็มาแวะซื้อเนาะมาเวียก
มาดูก่อน
เห็นบ่ทุกคน
เรียกจริงตัวจริงก็งาม
เอ้ยแม่ค้าปากหวานอีกแล้ว <laughs> ย่างไวโพดบ่ทุกคนบ่ลายตาติเนาะ
มาน้องมาซื้ออย่างซื้อไอ้แน่
อื
ปลาข้อซื้อไอ้โลนึงไว้
ม โอ๊ย เบิ่งก่อน
เอาผักอันนี้บ่ผักทางผมนี่บ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน อ้าว อันนี้ก็ขายบ่
อันนี้หวะน้อยอันนี้
น้อย
เออ
น้อย
น้อยมันเอิญเลยลูก
น้อย น้อย
แสนสาว
อ้าว
เอาเต้านมเออ
กินอีหลีเด้ เอาให้มันกิน
น้อยน้อยอย่าแหกตรงคนไป
เอาอย่างซอยบอเอาไม้บอ
<laughs> ล่าสุดแก้ถงซอยละ
ป่าบอ
อ๋อ เอามาเลี้ยงตัวเดียวบ่
มันแม่มันไม่ให้กินนมเรามาเลี้ยงแต่น้อย
อืม
เกิดมาแล้วแม่ทิ่มมัน
เออเฮ้ยงามปานนี้พ่อแม่เสียถิ่มได้ไหน
การเอาเลี้ยงเสื้อติดคนขนาดไหนนี่
นั่นว่า
บ่ไปน้ำมูได้
เออ <laughs> จะสั่ง
น้ำมู อยากน้ำ
ล่าสุดจะกินปลาแล้ว
เอออยากกินน้ำ
ไปกันเด้อ
โชคดี
โชคดีปีใหม่
ราคาวะเอาจากสามแสนซะไป เอาแม่พอโลนะ เอาใส่เอื้อได้ไหม ได้อันนั้นก็แถมติดไว้
เดี๋ยวนี้กินน้ำเดี๋ยวนี้กินนมแบบนี้เลยป่ะ
แล้วก็ที่เมื่ออะไร
กินนมเต้าเลย
เออเป็นลูกน้อยเจ้าเลยด้วยนี่
อุ้ยซื้ออะไรเจ๊
แม่เอาปลาใส่ลูกนะ
ตัวหนึ่งหัน ตัวหนึ่งหันเจ้าของฟาร์มมาอยู่ดงมาขายแล้วมาคุ้มเอาแล้วเอาไป
ซื้อ
ซอยลูกใน
เออ
ซื้อหลายแล้วเด้อาหารน่ะ
ดูหั่นน่ะ เอาน้ำห้า
เอาลูกเอาเอา
ซื้อแบ้
สิบไป
มานี่มา
ไปเลี้ยง
โลนึงนะแม่เอ้ย
นี่ไปลูกเพิ่น ลูกหมาลูกหมา
โลเด้
โลห้าสิบไปลูกสี่กลับละอย่ากลับละ
มาไว้
สี่สิบบ่ได้บ่
โอ้พอได้ปกติขายเจ็ดสิบพูนนะ
เอาตัวเหลืองๆนี่เบิ่งเอาไปให้น้องเขย
ไปปลาดุกอย่าง
ปลาดุกเอ็ดเออปลาดุกปลาดุกอุยสิเหรอ
ก็จะหาได้ไหม
อุยแท้บ่อุยปลอม
ปก็
<laughs> อุย
อุ้ย
ค่อย
เลี้ยงติ
เลี้ยงทะเล
ปลอมซื้ออะไร
ปลาดุกน้ำเนี่ย
อุ้ยนะนี่ก็มีแต่เลี้ยงว่า
ซื้อเครื่องโลก็ได้
แม่นบ่
ตาซื้อโลด
ไหม
นี่นี่ตัวนี้บ่นี่นี่ตัวมันแล่นนี่
ตัวนี้ก็เหลือคือกัน
นี่นี่ตัวบักใหญ่นี่
โดยโดยเดียว
ขันปลาดุกอันธรรมชาติจะเป็นปลา
นี่บอก
เออทั้งกลางสองตัวแหละ
ดุก
โดยโดยโดย
ใหญ่ๆนี่
ไอ้แอ๊ะตัวนั้นเนี่ยฮะ
เออนี่นี่ตัวบักใหญ่นี่
เออตัวนั้นเออเออ
เออนั่นแหละ
เป็นอย่างคือเอิ้นปลาดุกอุ่ย
อ่ามันเหลืองอุยอุยยังเออเอาตัวนี้เหลือง
แม่ซ้ำช่วยทำคนละกันแล้ว
ลูกสาวว่าเบิ่งแกแล้วคุณคุณ
บ่มันหลาย
คุณคุณบ่
ขึ้นไปขึ้นมาโอ้ยขึ้นออกขึ้นไปขึ้นมาโอ้ยเป็นเด็ก
คนที่บอกบ่บ่เอาตัวเหลืองๆ
อะไรอีก
งามเอ้ยเห็นตัวจริงนี่นะวะ
<laughs> ปากหวานอีกแล้ว เนาะจัดปลาดุกอุ่ยไปโลหนึ่งห้าสิบพันเนาะร้อยไปบาท
อีกว่าอะไร
บ่ว่ามันตัวนี้ตัวนี้ อืม
ปลาโลหนึ่งได้หลายเนาะ
มันเบาได้ปลาดุก
อืม
ตัวนั้นก็ได้ตัวนี้ก็ได้
ได้หลายได้หลาย
ตัวน้อยแท้ตัวนั้นน่ะอันนี้เอาตัวนี้ตัวนี้
มันบ่กินมันบ่กินกิน
เนี่ยปลาแร่บ่กินนั่นปลาคอห้านเราได้
กิน
เอ๊ะโอ้ยปลาคอจะไม่ใหญ่วะ
บ่
ก็โลนึงไล่โลนึงหกสิบให้นะเอาครึ่งโลก็ได้
เออตัวนั้นแหละ มันบ่มีผู้กินนะ
ของบ้านนะ
ซื้อเป็นซื้อซื้อ
ซื้อไปแล้วเนาะ
เอ้าทิ้งตัวนี้ก็ได้ไหน
ซื้อปลาดุกไปแล้ว
ทิ้งตัวนี้บ่รับประกันยังบ่เต็ม
โลหนึ่ง
แม่นแหละ
ปลาถูกหมดแท้ๆค่ะ
เอาตื้มหมดแล้วก็แล้วนี่นะบุ
โอ้มันหลายโพด
เอาเบิดแล้วก็แล้วมัน
เราพอดี
ซ้ำ
โอ้เฮา
เราเครื่องให้เอาหมดทัน
ซ้ำให้เฮาซะ
เฮาเฮ็ดกินแต่ละเทื่อก็สองตัวหรือสามตัวเท่านั้นน่ะมันบ่มีผู้อย่างนั้นตัวใดตัวนี้บ่ เออ เดี๋ยวนี้
ข้อหนา
เดี๋ยวนี้บ่มีธรรมชาติแล้วผมมีแต่เลี้ยง
แม่นบ่แม่นี่นะยังเหลืออยู่ อันนี้ของแท้ปลาข้อนี่นะอันปลาดุกของก็ปลาดุกอุยมาคือกัน
<laughs> ยังเหลืออยู่ ใส่ พอดี พอดีโล
ห้าสิบห้าเนี่ย
น่ะห้าสิบห้าอีก
นี่แหละ
มีห้าพัน น้อยน้อย ก็เลยจะกินเรื่องดี
ขอน้ำนึงนะนะ
ที่บ่ตายบอกเอาน้ำใส่แล้ววะน้ำใส่ให้ได้ไหม
น้ำใส่เพิ่นแน่
อ่ะทุกคนเนาะก็ได้ไปปลาดุกแล้วก็
ง่ายนะง่ายล้วน
มักน้ำนมเห็นแม่เขาว่าอยากได้อีหยังก่อน
มันต้น
แสนสิบได้
ขอบใจเด้
ตัวไหนคือมัน
ขายห้า
อ
ต้น
พันจะต่ออะไรก็
โอ้ตัวไหนคือมันต้น
ไป
เด้มันขาวๆอันนี้
เออ เลือกให้แน่
อ๋อตัวนี้มันหัวน้อยเบิ่งตัวนี้เนี่ย
เออ ไปสนะ ไปซื้อมันต้นให้แม่ก่อนทุกคน
มันก็หัวน้อยใช่ไหม
ตะเวนกำลังสิตกดินเนาะ
นี่ดิ
แรงละ
เอาเจ้าของมันต้นเลยสินี่ โลเท่าไหร่มันต้นอ่ะ
โลห้าพัน
สี่พันบ่ได้ติ
ได้
ได้น้องอ่ะแม่จะเอาจักโล
เอาซื้อมันต้นให้แม่เลือกจังไหนอันนี้
ห้าโลสิบพันบาท
ยังมาอยู่มันคือเหลืองๆเลย
ไม่
มันคือเหลืองๆเลย
อ่ะ
นี่มันเหลืองๆเลย
เอามันต้นโอเค
เออปาดออกนี้
ย่ามันแก่อ่ะอันนี้ย่ามันแก่
ปาดออก แค่นี้
นี่
มันต้นที่เรากินยอดมันทันต่อ
เออ
เลย
นี่จะเอาจักโลน้อง
เอาโลเดียวก็พออีแม่เราบ่กินหลาย
อ้าวโลเดียวมันกลายแล้วติฮะ
ฮะ
กลายเล่นบ่
นี่คือว่าสองโล
นะ
สองโลเลยบ่แปดพัน
อันน้องมันตื่นอยู่ในห้าพัน
เอ้ขอบใจ
เซยผักกาดบอโลห้าพันกีบเด้อ
โอ้ยสะอ่อนได้จิมันหน่วยใหญ่
หอยอีหยังอันนี้เนาะ
หอยสลี่
หอยเชอรี่
หอยปักกวาง อันนี้ก็โลห้าพันเด้อ
เป็นจั่งใดทุกคนมักบ่ตลาดนี้เนาะ ตอนนี้ต้องขอตัวออกเมือก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าอยากค่ำแล้วเนาะ เทื่อสิฮอดบ้านก็ถือว่าดึกแล้วเนาะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย